ซึ่งวันนี้มาก็เลยจะมาเล่าให้ฟังเนาะเผื่อเพราะว่ารุ่น 3 เขาเปิดรับแล้วเผื่อใครสนใจพอดีแล้วรุ่น 2 เรียนไปแล้วเขาบางคนบอกจะเล่าไปเพื่อ <laughs> เราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงแล้วเผื่อรุ่น 3 จริงๆ รุ่น 3 เรียนนี้ก็ต้องปีหน้าแล้วนะโมดูลที่1เนี่ยเขาพูดถึงเรื่องของ NCD โรคไม่ติดต่อเรื้อรังเนาะเราต้องเข้าใจสถานการณ์สาเหตุที่เกิดขึ้น ถ้าหลักๆแล้วก็คือหนึ่งในสาเหตุหลักก็คือภาวะดื้ออินซูลินนะคะก็คือเป็นภาวะที่ร่างกายไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีเท่าที่ควรก็ทำให้เกิดโรคเรื้อรังต่างๆ หลายอย่างเนาะเมื่อวานก็ได้ความรู้เรื่องนี้มากขึ้นนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือได้ฟัง คุณหมอตอนเช้าเมื่อวานเนี่ยคุณหมอเอ็มคุณหมอจักรพงศ์เป็นคนสอน ตอนบ่ายเป็นคุณหมอสุเทพนะคะ สอนเกี่ยวกับเรื่องของ Lifestyle Medicine ซึ่งแบบยอดเยี่ยมมาก คือขนาดเราเรียนของ Harvard มาเนาะที่คุณหมอมาสอนนี่คือต้องบอกว่าละเอียดมาก มันมีความ Harvard ด้วยส่วนหนึ่ง แล้วก็คุณหมอก็ผสมผสานกับเรื่องที่เขาก็ค้นคว้ามาเพิ่ม และเนื่องจากความที่คุณหมอเป็นคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องของการทำบอลลูนหัวใจอะ่ะ แล้วคุณหมอก็แบบยอดเยี่ยมมาก คือคุณหมอบอกเลยว่าเขาไม่อยากเจอคนที่ห้องผ่าตัด เขาอยากเจอให้ความรู้คน เราจะได้แบบป้องกันดีกว่าอย่างเงี้ยค่ะ คุณหมอก็ นำประสบการณ์ของท่านเนี่ยมาแชร์ด้วยโอ้โหเป็นคือคุณหมอสอนดีมากอ่ะต้องบอกเลยจริงๆเนาะเราก็แบบรวบรวมอะไรแล้วมันมีความเป็นไทยๆของเราด้วยไงเราก็จะยิ่งเข้าใจมากขึ้นเอาวันแรกเมื่อวานนี้ก็ดีแล้วเนาะเมื่อวานนี้มันก็มาแชร์ให้ฟังตอนคืน โหวันนี้ทุกคนตั้งแต่เช้า8โมง คือในการดูแลสุขภาพตัวเองเนี่ย การวิเคราะห์ร่างกายก็สำคัญเนาะเมื่อเช้าเราก็เริ่มต้นจาก การ ฝึกทำเวิร์กช็อปฝึกแบบเขาเรียกอะไรเจาะเลือด ใช้เครื่อง cardio check ที่แบบปกติเราจะเคยแต่เจาะน้ำตาลปลายนิ้วใช่ป่ะแต่นี่เป็นการเจาะปลายนิ้วเหมือนกัน เจาะแล้วรู้ผลของคอเลสเตอรอลใน 2 นาที มันเป็นเครื่อง cardio check พอดีมันอยู่ในนี้นี่หว่า มันเป็นเครื่องนี้ทุกคน ใช้อันเนี้ยค่ะ เป็น home use ก็คือสามารถเหมือนกับบุคคลสามารถใช้ได้ แล้วก็เจาะปลายนิ้วนะคะ แล้วก็ หยอดลงไปตรงนี้เราสามารถรู้ผลคอเลสเตอรอลใน 2 นาที คอเลสเตอรอลรวมใช่ไหมไตรกลีเซอไรด์ HDL แล้วก็คำนวณ LDL แบบคำนวณอะ calculate ประมาณนี้ใน 2 นาที ซึ่งธรรมดามาก็เคยใช้แล้วล่ะเพราะเครื่องนี้มาซื้อมา สักพักละ แต่วันนี้ก็คือเนี่ยคนในห้องทั้งหมดเนี่ยคุณนึกภาพดิ สอนอ่ะต้องบอกว่าขอบคุณคุณพยาบาลพึ่งมากเลยเขาสอนเรื่องนี้เนาะช่วงเช้าก็ได้ฝึกแบบฝึกเจาะกันนะ ก็ดีงามมากเลย แล้วก็ได้เรียนเรื่องของการอ่านค่าผล InBody เพื่อนๆเคยอ่านค่าผล InBody ไหมคะ มันชื่อเป็นเครื่องแบบ จริงๆ InBody ก็คือแทนที่เราจะแค่ชั่งน้ำหนักอ่ะ จริงๆแล้วเรารู้อะไรได้มากกว่านั้น รู้เกี่ยวกับเรื่องของไขมันช่องท้อง เปอร์เซ็นต์ body fat เนาะจะได้รู้ว่าแบบรูปร่างเราไขมันสะสมในร่างกายขนาดไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถคำนวณ metabolic age ก็คืออายุเซลล์ได้นะคะ วันนี้คุณพยาบาลพึ่งเนี่ยสุดยอดเลยนะคะ เขาเป็นพยาบาลวิชาชีพที่แบบเก่งมากๆเลยเนาะเขาก็มาให้ความรู้เรื่องก่อนของการ มาฝึกให้เราทำนะคะแล้วเขาก็สอนการอ่านด้วยนะละเอียดมากทุกคน ดังนั้นถ้าใครสนใจแบบไปดูในคลิปมาได้นะมันมีคลิปที่โชว์เรื่องของการวัดผลของการวัด มวลกายของไตนิต้าละเอียดมากจริงๆเครื่องนี้เนาะรู้เกือบขึ้นไปก็รู้ผลเลยวันนี้ก็มาเรียนอันนี้แล้วก็มีแบบมีเคสมาให้แบบดูว่าแบบไขมันในร่างกายเราไปดูปุ๊บไขมันในเลือดก่อนเลยเยอะไหม แล้วไขมัน body fat ในตัวเยอะไหม แล้วไขมันในช่องท้องเยอะไหมอ่ะคือแบบได้วิเคราะห์แล้วก็ดูว่าใน6เสาหลักของ Lifestyle Medicine นะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ Lifestyle Medicine เนี่ยเป็นยังไงบ้างโอ้วันนี้เป็นวันที่แบบ ได้แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะได้นำมาใช้อ่ะเข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วก็มี exercise snack สอนโดยโค้ชเกตในหลายๆคนอาจจะเห็นโค้ชเกต ใน TikTok นะก็ไปติดตามเขาได้เขาก็เก่งมากๆเหมือนกันเขาก็สอนเรื่องของ exercise snack ทุกคน ดีงามมากนี่คือวันที่2นะคะวันนี้ก็เลยมาเล่าให้ฟังเผื่อว่าถ้าใครสนใจความรู้ประมาณนี้ความรู้ที่คุณได้ดูแลตัวเองได้เนาะมั่นใจแล้วแบบหลักสูตรมันดีมากเนาะถ้าไปหาเรียนที่อื่นก็มีนะในเมืองไทยเริ่มมีหลายที่แล้วนะคะแต่ว่าแบบก็มั่นใจว่าหลักสูตรนี้ด้วยแบบ ด้วยราคาด้วยคนสอนนี่คือยอดเยี่ยมคือคนสอนนี่เขาสอนไม่คิดค่าตัวทุกคนนึกภาพดิมีแต่คุณหมอโค้ชผู้เชี่ยวชาญมาสอนอะ คือแบบยอดเยี่ยมมากๆจริงๆนะคะและนี่คือ handout ที่เราได้คือเอกสารนะรวมไปถึงโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่เสื้อด้วยนี่ได้เสื้อนี่เสื้อ BHC อ่ะประมาณนี้นะคะดีใจตรงได้เสื้อ <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้นดีใจตรงได้ความรู้นะก็ ถ้าคุณสนใจความรู้ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยววันนี้เรียนไป2อันใช่ไหมเดี๋ยววันพุธมีเรียนเป็นเกี่ยวกับเรื่องโรคอ้วนแล้วก็ภาวะสมองเสื่อมมีโค้ชเจนแล้วก็มีคุณหมอเดียแล้วคุณหมอเอ็มมาสอนอีกแต่อันนั้นเป็นซูมเดี๋ยวไว้จะมาเล่าให้ฟัง แล้วก็จะมีวันเสาร์วันอาทิตย์หน้าอีกเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง มีทั้งหมด5โมดูล5โมดูลนะคะก็คือเรียน5ครั้งแหละเรียน5ครั้งเนาะหลักสูตรหน้าเป็นรุ่นที่3คือรุ่น1เปิดก็เปิดปุ๊บก็เต็มเลยคือเร็วมาก กดมีคนบอกว่า กดสมัครอ่ะคือมันเต็มเร็วมากจริงๆรุ่น1นี่200กว่าคนเนาะ กดสมัครกดยากกว่าซื้อบัตรคอนเสิร์ต <laughs> คือบอกว่ามันลุ้นมากแล้วก็เต็มมากพอรุ่น2เนี่ย ก็เต็มเร็วมากเหมือนกันนะคะก็รุ่น3ตอนนี้เขาก็เลยเปิดล่วงหน้านะคะเรียนเดือนมีนากับเมษาเรียน5ครั้งเหมือนกันถ้าใครสนใจตอนนี้ เริ่มเปิดรับสมัครแต่ตอนนี้เหลือที่จำกัดมากเหลือแบบที่เป็นหลักสิบเองอะคือไม่ได้เยอะเลยนะคะถ้าสนใจก็รีบทักมาเนาะเดี๋ยวเราจะคุยรายละเอียดให้ฟังว่าแบบนี้ตรงตามเป้าหมายคุณไหม ความดีงามของมันก็คือนอกเหนือจากความรู้ทุกคนที่ได้นะคุณก็ยังได้ ได้สามารถแบบเป็น health coach นะคะเป็นทำเป็นวิชาชีพได้นะเพราะว่าเราได้ในการปฏิบัติอย่างเงี้ยค่ะเข้าครบสอบผ่านได้ประกาศนียบัตรจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ องค์การมหาชนนะคะก็คือ TPQI นะคะก็เขาก็จะออก Certificate Health Coach ให้ด้วยถ้าทำตามหลักสูตรนี้นะคะก็นำไปต่อยอดได้นะคะโอเคไหมดังนั้นก็วันนี้มาแชร์ประมาณนี้กับคนที่สนใจความรู้สุขภาพเอาเป็นว่ายังไม่ต้องเป็น Health Coach ไม่อยากสอบหรืออะไรเอาความรู้ไปดูแลตัวเองเรามั่นใจว่าคุณต้องชอบเพราะว่าหลักสูตรรุ่นหนึ่งเนี่ยส่วนมากเป็นคนที่เราทำโปรเจกต์นี้มาด้วยกันเราก็เรียนใช่ไหมพอมารุ่น2เนี่ยมันก็มีเพื่อนๆพี่ๆหรือน้องๆหลายๆคนที่แบบเป็นคนใหม่เนี่ยเข้ามาเรียนนี่คือเขาชอบมากเพราะมันเป็นความรู้ที่เขาได้ไม่นำไปใช้จริง นะเราก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนที่สนใจทักมานะคะก็ติดตามที่ช่องได้ทัก inbox มาได้แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าในวันอื่นๆให้ฟังอีกโอเคไหมคะ งั้นวันนี้ก็ประมาณนี้นะมาส่งทุกคนเข้านอนในวันอาทิตย์นะมาไลฟ์สั้นๆแต่ให้คุณมีสุขภาพดียาวๆนะก็ชวนมาร่วมสร้างสังคมสุขภาพดีแล้วก็ชวนปั้นผลเป็นแชมป์สุขภาพกัน การมีสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ความรู้นี่แหละค่ะเราดูแลตัวเราเองและจะได้นำความรู้นี้ไปดูแลคนที่รักนะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ฟังด้วยกันวันนี้นะคะแล้วก็มีอะไรก็ทักมาคุยกันได้ทางนั้นวันนี้ประมาณนี้นะคะสวัสดีนะคะ